ถึงหายหน้าหายตาไป สอง วันครับ แต่ในครอบครัวของเราก็ยังหวานช่ำๆกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยินดีสำหรับ เอฟ ซี ในครอบครัวทุกๆท่านด้วยครับ ผมบอกแล้วว่าจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังครับ ถึงแม้ว่าผมไม่อยู่ครับ แต่ทีมงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมก็ยังอยู่ครับ แนวทางตัวเน้นตัวการันตีครับ ชุดอัลบั้ม วี พี และก็ตลาดสดครับก็พายพี่หวานช่ำๆหม่ำกันไปเต็มๆยกครอบครัวเลยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็สดชื่นเต็มเครื่องเอาเรื่องกันไปครับแต่ก่อนที่ผมจะหายหน้าหายตาไปครับสองตัวเน้นสองตัวการันตีและชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุดก็ทิ้งไว้พี่ได้หวานช่ำๆกันไปเนาะก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้วางแนวทางไว้ให้หน้าช่องไปทำธุระต่างจังหวัดมานะครับอยากได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากตัวหน้าช่องหรือว่าอยากมาติดตามเป็นพิเศษก็ในครอบครัวฟุตบอลการันตีเท่านั้นครับกดจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับใต้โปรไฟล์เนี่ยจะมีทั้งผลงานให้ชมและทางเข้าบอกกันอยู่ครับอย่าลืมอยากได้ตัวเน้นอยากได้ตัวการันตีต้องในครอบครัวฟุตบอลการันตี วี ไอ พี เท่านั้นนะครับแล้วนี่ครับผมจัดให้เหมือนเดิมครับเป็นหนึ่งตัวเน้นหนึ่งตัวการันตีใส่หมดเทหน้าตักในวันนี้ครับมองไปที่ศึกยูโรป้าลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้เลยครับนี่เป็นการพบกันครั้งแรกนะครับของเจ้าบ้านที่มาจากลีกตุรกีครับกาลาตาซารายจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี โอ เค ซาโลนิกาที่มาจากกรีซนะครับบอกเลยว่านี่เป็นการพบกันครั้งแรกครับโอ้โหระภาพรวมไม่มีใครเป็นรองใครเลยในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันครับเจ้าบ้านครับสี่เกมหลังสุดชนะมาสี่เกมรวดครับบอกเลยว่าเกมล่าสุดถือว่าปลดล็อก skill ทองคำเลยบุกไปเก็บชนะทีมแกร่งของลีกครับเป็นคู่พระเอกพระรองกันเลยนะครับสำหรับเฟเนบาเช่ครับก็บุกไปถล่มถึงสามประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับผลงานโดยรวมถือว่าดีมากๆตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะจัดก็ยังคงเป็นทางฝั่งของดิสเมอร์เทนนะครับกับโอซิเมนที่เป็นเกมรุกอันตรายในช่วงนี้ครับส่วนทางฝั่งของ พี โอ เค ซาโลนิก้าครับห้าเกมหลังสุดไร้พ่ายครับเก็บชนะไปถึงสี่แล้วก็เสมอมาหนึ่งเกมด้วยกันผลงานโดยรวมถือว่าดีครับเกมล่าสุดเอาชนะทางฝั่งของทีมในลีกมาได้นะครับอย่างโบลอดไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งและสถิติในการเล่นเยือนค่อนข้างดูดีมากเลยครับห้าเกมหลังสุดไร้พ่ายชนะไปสี่เสมอมาหนึ่งด้วยผลงานในการเล่นเยือนไม่น้อยหน้าใครจริงๆนะครับแต่เกมนี้ครับทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายเนี่ยอาจจะค่อนข้างดูพร้อมๆเลยนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะขาดทางฝั่งของแดนกลางอย่างฮาคิมซีเยกนะครับแล้วก็หน้าเป้าอย่างเมาโรอิคาดีนะครับแต่วันนี้ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าตัวหลักวันนี้ครับเป็นทางฝั่งโอมซิมเฮนนะครับแล้วก็ทางฝั่งของดิสเมอร์เทนนะครับช่วยกันล่าตาข่ายเกมรุกค่อนข้างเดือดอยู่แล้วนะครับพีโอเคซาโรนิก้าเองวันนี้จะขาดนะครับสำหรับเกมรุกสายเลือดสเปนไปหนึ่งตัวครับเป็นทางฝั่งของแบรดอนโทมัสนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บในเรื่องของข้อเท้ายังไม่สามารถช่วยทัพได้โดยนี้ครับจะวางมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยนี้แดนกลางจะมีทางฝั่งไทซอนนะครับคิรินเดลโปดอฟนะครับแล้วก็หน้าเป้าอย่างทาลิกทิศซูดาลีนะครับโดยนี้ไม่มีปัญหาแต่งใดครับและสถิติในการเล่นเยือนบวกกันในเรื่องการทำประตูก็ค่อนข้างสูงด้วยแต่คู่นี้ครับผมวัดใจเจ้าบ้านครับเกมในรังเหย้าของเขาค่อนข้างน่ากลัวอยู่แล้วและโมเมนตัมเงื่อนไขมันให้แบบนี้ครับกับการพบกันครั้งแรกมองแล้วไม่น่าผิดหวังอะไรครับไปรอลุ้นที่สองสำหรับเจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายกันได้เลยครับผลงานโดยรวมและเกมรุกโดยรวมค่อนข้างมีคุณภาพมากกว่าครับถ้าวัดกันจากเกตต่อเกตวันนี้ต้องเชียร์เจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายเท่านั้นครับและอย่าลืมครับสนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากมาติดตามกันด้วยพิเศษได้ในครอบครัวฟุตบอลการันตีเท่านั้นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ